ก็มาต่อตอนที่แปดนะคะทุกคน เอ๊ะข้าขอโทษด้วย ข้าทำแรงเกินไปหรือเปล่า เอ๊ะยังไงก็ตาม ขนมนี้ข้าสงสัยนะว่ามันจะมีพิษ ดังนั้นท่านไม่ควรกินมันนะ เมื่อกี้มีสาวใช้คนหนึ่ง ข้าแค่ชวนนางกิน แต่นางกลับไม่กิน นั่นทำให้ข้าสงสัยนาง เออ ท้องร้องเอ๊ะเอ๊ะท่าน ท่าน ท่านอย่าโกรธข้านะ ข้าแค่หิวนิดหน่อยนะ เอ๊ะ อะ เจ้ากินมันได้ ทุกอย่างปกติดี อ้า อร่อยจังเลย เจ้าเชื่อข้าหรือ ทำไมเจ้าถึงยังกินได้อย่างใจเย็น เจ้าไม่กลัวว่ามันจะมีพิษหรอ อ่า ไม่ ข้าแค่เชื่อเจ้า เชื่อในตัวตนของท่านนะ ในหนังสือต้นฉบับ ฉินเจ้ารับใช้จักรพรรดิ เขาเกิดมาพร้อมกับพลังปีศาจ ภายข้ามีนามว่าฉินเจ้า ข้าได้รับคำสั่งจากท่านแม่ผู้ล่วงลับ ให้มาตามหาพ่อผู้กำเนิด มีความเคารพนอบน้อมและอ่อนโยนกับทุกคน แม้ว่าเขาจะรู้ว่าคนในวังต่างที่จะทำร้ายเขา แต่เขาก็กลับที่จะแสดงความจริงใจโดยไม่ลังเล เขาปกป้องจักรพรรดิที่ถูกโจมตีด้วยมือสังหารอย่างสิ้นหวัง ท่านพ่อ ท่านระวังด้วย จนเขาไม่สามารถเดินได้ เจ้าต้องการอะไรตอบแทนหรือไม่ที่ช่วยข้าในครั้งนี้ ข้าไม่ต้องการตำแหน่ง ข้าแค่ต้องการที่พักก็พอแล้ว ผู้ชายที่อ่อนโยนกับหัวใจที่เปิดกว้าง แม้ว่าเขาจะสูญเสียตัวเองที่ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่เขาก็ยังเป็นสุภาพบุรุษที่จะทำตามหัวใจของเขา ดังนั้น ข้าซงเกอร์คนนี้เชื่อในตัวท่าน ปรากฏว่าฉันคิดถูกด้วย ตามที่ท่านบอก ข้ากินไปก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ดูสิ ข้าไม่ได้ดีอย่างที่เจ้าพูด ข้าก็เป็นแค่คนพิการคนหนึ่งที่ไม่สามารถทำอะไรได้อย่างผู้ชายทั่วไป สุดท้ายแล้วภรรยาของข้าก็ต้องทนทุกข์เพราะข้า เพราะงั้น ข้า ข้าไม่ได้สนใจแล้วนะว่าข้าจะโชคดีหรือโชคร้าย แต่การที่ข้าแต่งงานกับท่าน ข้าพอใจมาก อ่ะ อ่ะ คืนนี้ข้าหิวมาก เจ้า กินมันอีกเหรอ แน่นอน เพราะว่ามันไม่มีพิษนะ เอ๊ะ เจ้าข้ามาก่อน ไม่ใช่ว่าทั้งหมดจะไม่ไม่มีพิษนะ ก็จบตอนที่แปดแล้วนะทุกคน